ก็เป็นช่วงที่ทางธุรกิจที่บ้านเนี่ยกำลังขยับขยาย
อืม
ก็คือทำในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องมีการบริหารสต็อกวัสดุหลาย ๆโครงการ
อืม
มีการทำบัญชีหลาย ๆ โครงการ
ค่ะ
นะเพราะนั้นปัจจัยสำคัญของธุรกิจที่บ้านสมัยนั้นเนี่ยก็คือการ pool order ก็คือการซื้อจัดจ้างเข้ามาเนี่ยทีละเยอะ
ค่ะ
ๆ ให้ได้ราคา volume ก็จะได้ราคาถูก
อืมอืม
แล้วก็มีกองวัสดุเป็น warehouse กลางเนี่ยแล้วก็ไปใช้กับหลาย
ค่ะ
ๆ โครงการ ตอนนั้นก็เลยต้องเข้ามาช่วยที่บ้านในการพัฒนาระบบ
อืม ค่ะ
ในการบริหารสต็อกในการบริหารบัญชีนะครับซึ่งต้องทำออนไลน์ได้
ค่ะ อืม
นะก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ได้เข้ามาเริ่มพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับการบริหารธุรกิจณตอนนั้นก็คือยังเรียนไม่จบ
ค่ะ อ๋อเข้ามาตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนไม่จบ
อยู่ในชั้นปีที่2 ครับ
แล้วอันนี้คือเราเตรียมตัวแล้วใช่ไหมคะว่าเราอยากที่จะต้องเข้ามาบริหารงานของที่บ้านก็เลยเรียนวิศวะมาก่อน
បុក ដល់ខ្លួនឯង ទៅចិនបាត់
ไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆก่อนหน้านั้นที่ตัดสินใจ
ថា បុកក្តាម តិច
មានប្រាប់ អីដែរ
เรียนคณะวิศวะคอมเนี่ยเพราะว่างานยังไงใช่ไหมครับแล้ว
គេថា
ដល់យក ទៅមក មក
ก็พอเข้าสู่คณะวิศวะเนี่ยพอดี
តិចចិន ទៅបុក
ชอบในคอมพิวเตอร์เพราะว่าแต่ก่อนชอบเล่นเกม
ហើយ ដល់អស់ លេងចាំដាក់ មកមក
อ๋อ
แล้วก็อยากรู้ว่าคอมพิวเตอร์ช่วงจังหวะที่ที่บ้านต้องการโปรแกรมออนไลน์
វាជាប់ដូច វា ឯងនេះ វាមក ជប់នេះតែវា អញ្ចឹង
อืม
ตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนยุคกลับไปสมัยที่ผมอยู่ชั้นปีที่ 2เนี่ยประมาณปี
វា មកមើល វា យើងលើក មកវាដាក់
ค่ะ
49ผมเข้าปีที่1 ปี 4แล้ว
ប្រា ប្រា ខុស ចុះប្រា
ค่ะ
ช่วง
ប្រាមក
ยุคปี 49 ช่วงนั้นเนี่ยในประเทศไทยยังไม่รู้จักคำว่าระบบคลาวด์หรือเว็บแอปพลิเคชันยังไม่ค่อยรู้จัก
อา
គេនេះ
ค่ะ
ส่วนใหญ่โปรแกรมที่เราใช้บนคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องเป็นโปรแกรม CD
อา
เอา CD ไปติดตั้งบนเครื่อง
នេះប្រា
ค่ะ
พวกโปรแกรมบัญชีโปรแกรม Express อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นโปรแกรมติดตั้งบนเครื่องหมดเลย
អូចាក់ទៅ នេះហើយ ទៅ
นะสิ่งที่เราเข้ามาทำณสมัยนั้นก็คือการเปลี่ยนโปรแกรมที่ต้องเป็นโปรแกรม CD เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ผ่านเว็บ
អូ បាច់វា
ใช้ผ่านอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ហើយ
นั่นก็คือที่มาที่ไปว่าเอ๊ะเราเริ่มธุรกิจตั้งแต่ตอนไหนจริงๆก็คือตั้งแต่ตอนชั้นปีที่2แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดจะตั้งเป็นบริษัทตัวเอง
อืม อา
เริ่มต้นจากการมาช่วยที่บ้านก่อน
3គីឡូ 4គីឡូ 4
ค่ะ
นะพอจบชั้นปีที่4คุณพ่อก็เห็นว่าเอ๊ะ2ปีที่ทำมาโปรแกรมที่ทำให้กับธุรกิจที่บ้านเนี่ยมันใช้งานได้นะ
គីឡូបាទ
อา
ถ้างั้นเอาสิ่งที่เราทำมาเนี่ยไปเปิดบริษัทของตัวเองไปขายให้กับลูกค้าคนอื่นดูว่าเป็นยังไง
อ๋อก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วในช่วงวัยเด็กคุณเท้งสนใจอะไรอา
เราจะสามารถแบบเป็นบริษัทชั้นนำของโลกที่ดึงดูดใครเข้ามาทำงานได้
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นมาทำสตาร์ทอัพของตัวเอง
ค่ะ
ตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เอาผลงาน2ปีที่ทำให้กับที่บ้านเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดแล้วก็ไปขายให้กับลูกค้าคนอื่นต่อ
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตไหมคะ
ก็เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งฮะที่ตัดสินใจไม่ได้ไปเรียนต่อนอก
อืม
นะเพื่อนๆผมหลายๆคนก็ไปเรียนต่อที่อเมริกาบ้างที่เมืองนอกบ้างนะครับแต่ตัวเราเนี่ยจบแค่ตรีไม่ได้ต่อโทด้วยก็มาถึงก็เปิดจบมาเพื่อก็เปิดบริษัทเลยทำบริษัทของตัวเอง
ค่ะ อา ค่ะ
ครับ
ก็ก็ได้มาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ Cloud
ครับ
ค่ะแล้วมัน
พวก ข้อมูลการขายหน้าร้านไปบันทึกเข้าระบบบัญชีหลังร้านเขาไอ้พวกนี้มันก็ทำให้เราสะสมความรู้พวกนี้ด้วย
ค่ะ อ๋อก็คือเอาอันนี้ไปทำที่บ้านด้วยไหมคะธุรกิจที่บ้านด้วย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือที่ตั้งแต่เริ่มต้นตอนนั้นเลย
ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆครับแรกเริ่มเนี่ยเริ่มที่ระบบจัดซื้อ
อืม ค่ะ
ระบบสต็อกใช่ไหมครับแล้วก็มีการต่อยอดไปพวกระบบบัญชีต่างๆระบบ
ค่ะ
POS ก็คือระบบ Point of Sale ไว้ขายหน้าร้าน
ค่ะ
มีระบบ HR นะครับก็ขยายตัวเนี่ยความสามารถของโปรแกรมออกมาเรื่อยๆ
อืมถ้าพูดถึงเรื่อง
เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเร็วมากกว่า
อืม
คืออย่างตอนแรกที่ผมเข้ามาทำตัวบริษัทเนี้ยที่ทำเป็น
ค่ะ
cloud software เนี่ยครับ
ค่ะ
เหมือนเราจริงๆเราก็คือมา disrupt ตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์แบบแต่ก่อน
อืม
นะแต่ว่าในขณะเดียวกันสิ่งที่มา disrupt เว็บแอปก็คือพวก
ค่ะ
iOS พวก Android พวกแอปบนสมาร์ทโฟน
อา ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราเดินไปตามร้านขายของต่างๆ
อืม
ก็คงไม่มีใครที่คิดถึงว่าจะต้องซื้อคอมเครื่องใหญ่ๆมาตั้งหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวนี้ทุกคนเอา
อา
iPad มาโหลดแอปก็เปิด POS ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถามว่าที่ผ่านมาอะไรที่ถือว่าอาจจะมองว่าเป็นบทเรียนของเราในอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันมีการ
ค่ะ
disrupt ตลอดก็ต้องมีการปรับตัวตลอดเวลา
อืม
อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าคือในเรื่องของการ scale
ค่ะ
นะเพราะว่าการ scale หมายถึงว่าเอ๊ะเราทำสินค้าทำผลิตภัณฑ์ของเราออกมาแล้วเนี่ยทำยังไงที่ทำให้เราสามารถสเกลการขายได้โดยง่าย คือความเป็นแอปเนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าพอทุกคนมีสมาร์ทโฟนเนี่ยแค่โหลดเข้าตัว
ค่ะ
App Store Play Store เนี่ยมันก็สามารถติดตั้งและใช้งานได้เลย
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงพวก ERP ซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ยมันยังจำเป็นที่จะต้องให้มีการ implement ก็คือยังต้องให้เราเข้าไปเรียนรู้กระบวนการทำงานของลูกค้าก็คือคิดในเรื่องของ scale นี้เป็นหลัก นะที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าบางทีบริษัทซอฟต์แวร์ไทยออกแบบมาเพื่อคนไทยอย่างเดียว แต่มันไม่พอ
ค่ะ
ลองมองไปที่สิงคโปร์ที่เขาเป็น hub ทางด้านดิจิตอลทางด้านการเงินของโลกเนี่ยสุดท้ายประเทศเกาะเล็กๆแต่ว่าเขาสามารถที่ทำผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่ขายให้กับคนทั่วโลกได้
อืม
นั่นแปลว่าเขามองเรื่องของตลาดโลกเป็นหลัก
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็คือเป็นทำยังไงที่เรา think global ก็คือคิดระดับโลกเป็นหลักเนาะมองตลาดระดับโลกเป็นหลักแต่ว่า
มาถึงเรื่องของจุดเปลี่ยนในการเข้ามาสู่เส้นทางการเมือง
เวลา act ก็คือ act local นะครับก็คือเอาจุดแข็งภายในของเราเนี่ยที่จะเอาไปสเกลขายต่อนะครับในตลาดต่างประเทศได้
ค่ะ เมืองค่ะเราเคยทำธุรกิจทั้งด้านไอทีนู่นนี่นั่นมาแล้วทำไมถึงก้าวเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองได้ไงคะ
คือแต่ไหนแต่ไรผมก็ มีความสนใจที่จะอยากทำอะไรเพื่อสังคมอยู่แล้ว
อืม
นะครับตั้งแต่ตอนที่ทำธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ย ความฝันส่วนหนึ่งก็คืออยากทำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้กับหลายๆคนได้นะอันนี้ก็คือเรื่องจริงก็คือความฝันส่วนตัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันหนึ่งก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าถ้าตัวผมเองประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
อยากจะมาทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอบแทนให้กับสังคม
ค่ะ
นะครับพอดีว่าตอนนั้นก็คือเกิดพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็เป็นพรรคที่เปิดประตูให้คนธรรมดามาทำการเมืองได้
ค่ะ
นะครับก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเข้าสู่เส้นทางทางการเมือง
อา
แต่ถามว่าจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากจะมาเป็นสส
ค่ะ
ครับพอดีว่าเริ่มต้นจากตอนที่อยากจะ สนับสนุนจ้างอดีตแกนนำเข้าไปทำงานในสภานะครับแล้วก็ตอนนั้นอยากแค่จะอยากจะบริจาคให้กับพรรค
อืม ค่ะ อา
การสื่อสารจากแกนนำมาโดยตลอดแล้วก็พบว่ายังขาดอีกหลายเขต
อา
เราก็เลยอาสาที่จะมาลงสสเขตเพื่อที่จะเก็บคะแนนบัญชีรายชื่อให้กับพรรคอนาคตใหม่
อ๋ออันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองแต่ไม่ได้มีการถูกชักชวนมาให้เข้าสู่ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ดูการชักชวนผ่าน
ตอนนั้น ถ้าว่า
YouTube ผ่านคลิปออนไลน์เป็นหลักนี่แหละ
อ๋อ อ๋อไม่ได้แบบว่าเป็นหัวหน้าพรรคหรืออะไรอย่างเงี้ยดึงเราเข้ามา
ไม่ได้มีการทาบทามส่วนตัวเลยครับ
อ๋อ
เราก็ติดตามการสื่อสารของพวกเขาตามสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วก็ยื่นใบสมัครเข้ามาทางหน้าเว็บออนไลน์เลยไปที่ไทยซัมมิต
ค่ะ
ตอนที่กรรมการสัมภาษณ์เนี่ยเรียกให้ เราเข้าไปรับการสัมภาษณ์
อา ก็ถือว่ามันยังไม่ทันได้บอก
ยังไม่ทันได้บอกครับก็ทุกคนค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วก็ตอนที่ผมยื่นใบสมัครเองเนี่ยก็ไม่คิดว่าเขาจะเรียกสมัครเหมือนกันตอนนั้นก็เลยยังไม่ได้บอกใครเหมือนกัน
อา อาแล้วพอวันหนึ่งที่มันทุกอย่างมันลงตัวแล้วเราก้าวเข้ามาแล้วเรา
ก็ยังคุยกันเล่นๆว่าเขาก็ไม่น่าสัมภาษณ์เสร็จเขาก็คงไม่น่าเรียกตัวมั้งเพราะเราไม่ได้มีต้นทุนทางการเมืองอะไรมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่ามันก็เข้าสู่กระบวนการแบบนี้มาเรื่อยๆซึ่งผมเชื่อว่าที่วันนี้ผมมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่า พรรคอนาคตใหม่ในสมัยนั้นเนี่ยเราต้องการทำงานการเมืองที่เปิดกว้างจริงๆก็คืออยากได้คนธรรมดาเข้ามาทำการเมืองจริงๆ
อืม อืมแล้วคุณพ่อแนะนำไหมคะคุณพ่อแนะนำอะไรไหม
โอ้แรกๆนี่เขาก็จะค่อนข้างเป็นห่วงครับเขาจะเป็นห่วงเขาจะบอกว่าเอ๊ะเขาอยู่ในระบบราชการมาก่อนเขาทำธุรกิจมาก่อนในระบบราชการมาก่อนเนี่ย
<chuckles> อา ค่ะ
เขากลัวว่าเราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะเขากลัวว่าเราจะผิดหวัง
อา
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาก็พยายามแนะนำคุยกับผมง่ายๆแหละเอาเรื่องง่ายๆอย่างเช่นจะขออนุญาตอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมีการจ่ายค่าเร่งรัดต่างๆเนี่ยเรื่องพวกนี้เราจะแก้ยังไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับแล้วเราจะไปชนกับระบบราชการแบบนี้ได้ยังไงซึ่งแน่นอนที่สุดเราไม่ได้บอกว่าระบบราชการทั้งหมดเป็นแบบนี้แต่มันก็มีส่วนที่เป็นแบบนี้อยู่จริงๆซึ่งก็ค่อนข้างเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกอยู่ในประเทศเรา
ค่ะ อา ค่ะ
ครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆอย่างถ้าเราเข้าไปตั้งใจทำแล้วออกแบบดูจุดที่ต้องแก้คืนวันเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
24 มีนาเนี่ยก็เป็นคืนที่ผมต้องวิ่งเข้าไปที่สำนักงานเขต
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ย ผมก็จดคะแนนรายหน่วยนะครับไปได้ประมาณครึ่งเขต
อา ค่ะ
นะครับแล้วก็พบว่าคะแนนที่ตัวเองจดมาเนี่ยเราก็ยังมีคะแนนนำ
อืม
นะครับแต่ว่าผลปรากฏว่าข่าวออกไปแล้วว่าเหมือนเราแพ้นะครับพรรคพลังประชารัฐในเขตตอนในการเลือกตั้งครั้งเนี่ยประมาณ100
ค่ะ ค่ะ
กว่าคะแนน ก็เลยได้รับสายจากกองอำนวยการเลือกตั้งกลางของพรรคว่าให้เราเข้าไปตรวจสอบที่สำนักงานเขตหน่อย ตอนนั้นเข้าไปที่เขตพร้อมกับภรรยาก็ช่วงประมาณ
อืม
5 ทุ่ม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เนี่ยไปร้องจริงๆก็ไม่ได้ร้องหรอกก็เชิงบอกว่าขอตรวจสอบการนับคะแนน
ค่ะ
นะครับของกกต.ที่สำนักงานเขตแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์เราไปกางให้เขาดูเขาบอกเนี่ยผมจดคะแนนมาผมว่าคะแนนผมก็ยังนำอยู่นะ
อา
ทำไมข่าวออกไปว่าเราแพ้100 กว่าคะแนน
ค่ะ
นะครับก็สักพักเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเขตก็บอกขอเวลาครึ่งชั่วโมง แล้วเขาก็กลับไปนับคะแนนออกมา
เออ ค่ะ
แล้วก็บอกกลับออกมาบอกเราใหม่ว่าเนี่ยเอ้ยสรุปว่าเราชนะนะ
อา
แต่ว่าขอให้กลับไปที่บ้านก่อน 8 โมงเช้ามารอดูบอร์ดที่หน้าสำนักงานเขตเดี๋ยวเขาจะเอาผลคะแนนขึ้นให้
เออ
ผลปรากฏว่าพอเราตื่นเช้ามา 8 โมงเช้ามากับภรรยาก็คะแนนเราก็กลับมาชนะจริง100 กว่าคะแนน
ค่ะ
เจอเนี่ยผมว่าเราค่อนข้างมีความพร้อม แต่ที่เรายังต่างอยู่ณตอนนี้ก็คือตัว Soft Infra นะครับ Soft Infra อย่างเช่นตัวระบบ Digital ID
ค่ะ
ระบบที่จะเชื่อมโยงบูรณาการข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพราะว่า AI ในอนาคตมันจะฉลาดได้ก็ต้องมีข้อมูลให้มันเรียนรู้
อา
ใช่ไหมครับซึ่งถามว่าตัว Soft Infra ตัวฐานตัวข้อมูลต่างๆที่เราจะทำเป็น Big Data ของประเทศเนี่ยตอนนี้อะไรที่ยังขาดบ้างก็คือในเรื่องของตัวระบบกฎหมายเราก็ยังขาด
ค่ะ อืม
แน่นอนที่สุดเรามีกฎหมาย PDPA
ค่ะ
เพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือกฎหมายที่จะทำให้เราเนี่ยมี Big Data ขนาดใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ EU เนี่ยหลังจากที่เขามีการผ่านตัว GDPR ก็คือคล้ายๆกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของบ้านเขาเนี่ยเขามีการออก Data Act Data Governance Act เพื่อส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างภาครัฐและเอกชนนะใช้ประโยชน์ข้อมูลได้อย่างเต็มที่แต่บ้านเราเนี่ยยังไม่มีกฎหมายแบบนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องเร่งผลักดัน
อืม อืม อันนี้อยากจะฝากอะไรไปถึงรัฐบาลด้วยไหมคะ
ครับเรื่องนี้ผมสื่อสารมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับตลอดการทำหน้าที่ภาครัฐอย่างเช่น
อืม
ETDA
ค่ะ
นะครับสพทอหรือว่าสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
ค่ะ
DGA เองนะครับหรือว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลเนี่ยหลายๆหน่วยงานเขาก็เอารับข้อเสนอเราไปแล้วก็รู้ว่ากำลังยกร่างกฎหมายแบบนี้อยู่นะครับทำยังไงให้เกิดการใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกันในประเทศเรานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับโฟกัสอาจจะยังไม่ได้รับความสนใจจากรัฐบาลที่ดีเท่าที่ควรดังนั้นถ้าถามว่าวันนี้จะฝากอะไรที่เชื่อว่าเป็นอนาคต
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
AI ให้กับประเทศ
อืม ในการทำธุรกิจหรือว่าอาจจะเจอจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเหมือนเรา
ครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็น้อยๆทุกๆสนามการเลือกตั้งมันจะไปตอบโจทย์ว่า มันเป็นพื้นที่ที่เรา เข้าไปรณรงค์ทางความคิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เพื่อนำไปสู่เป้าหมายใหญ่
อืม
นะก็คือการเอาชนะความคิดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้เช่นเดียวกันถ้าฝากถึง น้องๆเยาวชนในอนาคตนะครับ เดินตามความฝันของตัวเองนะครับแล้วก็ก่อนลงมือทำผมว่าอยากให้ทุกคนจุดนี้เพราะอะไรนะครับแล้วก็ยึดตรงนี้ให้มั่นเดินตั้งคิดจากเรื่องของคำว่าเรามาทำตามความฝันของตัวเองให้เต็มที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองได้ว่าเราทุกคนมีศักยภาพในการสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะที่วันนี้ค่ะคุณเท้งให้เกียรติมาพูดคุยในรายการ C Level ของเราค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องอ้อย
ค่ะ